โทษเงินก็เงินเขาเงินมึงเหรอประยุทธ์ขอโทษ
แล้วประยุทธ์ก็เป็นคุณคุณคุณไปกู้มาด้วยนะ
ขอหยาบหน่อย เออ
คุณสร้างภาระให้กับประชาชนทั้งประเทศแล้วคุณก็จ่ายแบบว่าต้องให้ประชาชนไปลงทะเบียนน่ะตลก
นะฮะแต่ผมแต่ผมก็ไม่ได้เห็นด้วยนะว่าแจกสุบริมพิมพ์ประตูแจกเท่าไหร่ก็ได้แต่มันต้องฟังคำอธิบาย
อืม อืม
แต่ที่แน่นอนเราเห็นชัดๆคือ แปดเก้า ปีวิธีการแจกแบบพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ได้เป็นผลดีและไม่ได้เป็นผลบวก
ที่ผ่านมาเนี่ยนะเราก็ทำงานอย่างเต็มที่บัตรสวัสดิการประชารัฐไม่ใช่สวัสดิการนะเราต้องใช้วิธีการที่เหมาะสมเราจะให้เงินกับทุกๆคนเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้งบประมาณมันไปไม่ได้
เดี๋ยวนะ ผมชอบมากเลยนะบัตรสวัสดิการประชารัฐไม่ใช่รัฐสวัสดิการขอบคุณที่ยอมรับมา แล้วเอาชื่อแล้วเอาชื่อไปใช้ทำไมล่ะครับพี่
ก็มันไม่ใช่ เออ
ไปใช้ทำไมบัตรสวัสดิการอ่ะวันนี้ก็ยอมรับแล้วใช่ไหมว่ามันคือบัตรอนาถา
มี
เออ
มันคือบัตรแจกแล้วทิ้ง
แต่บัตร มันก็เดิมคือบัตรคนจนนั่นแหละ
อืม
เออ
เออ
อ่า
ก็บัตรคนจนนั่นแหละนะฮะ
แล้วก็เคลมว่าที่ผ่านมาผมก็ศึกษามามากนะผมศึกษามานานมากแล้วเรื่องของดิจิทัลบล็อกเชนเรื่องคริปโตเพื่อทำความเข้าใจเป็นพื้นฐานแต่ว่ารายละเอียดต้องไปถามฝ่ายเศรษฐกิจนะเพราะว่ามีคนเข้าใจมากกว่าผม
อืม ครับ
ผมว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย คือทุกพรรคกำลังตั้งรับอยู่ กับนโยบายของเพื่อไทย
อืม
เลยยังไม่มีใครที่ออกมาจี๊ด
อืม
เรื่องนี้จริงจังคือยังขบวนเนี่ยรวนเรอยู่
ก็แซะไงแซะไปด่าไปอะไรเงี้ย
คือมันนิดเดียวแต่ว่าคนที่ออกมาเถียงจริงๆจังๆเหมือนจะมีแต่นิพิษเมื่อวานนี้เลยยังไง
อืม
เออที่บอกว่า
เท่านั้นเอง
เดี๋ยวนะฮะนี่พี่เถียงว่าไม่เอาเฉยๆ
ใช่ไหม
เออ
ขอไม่เอาขอ
ขอ
ไม่
ไม่
ไม่เอา
เขาบอก
ใช้
ขอไม่ใช้แต่ไม่รู้
ไม่เขามีเขามีเหตุผลว่าเดี๋ยวอันเนี้ยเงินเนี้ยมันจะไปหาทุนใหญ่เขาพูด step ที่สอง
แล้วฮะแล้วทุกวันนี้เงินมันไม่เข้าทุนใหญ่แล้วฮะ
ไอ้ไอ้
คุณจะมาเถียงอะไรกับผมแล้วผมเล่าถึงนิธินิธิ
ไอ้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมันก็เข้าทุนใหญ่แล้วไม่ใช่ไอ้บริษัทที่มาอยู่ในระบบของบัตร
อ่า
ไม่
คนจนน่ะมันกี่ล้านที่เอา
ทีนี้
ไม่ไม่
ของเข้าไปในระบบ
เอาแต่ฟัง
ได้เถียงกับพี่แต่เห็นความบ้งของ
ได้อ่ะ
พยายาม
คุณนิพิษไง
จะพยายามบอกว่าเรื่องของหมดทั้งหมดเนี่ยก็คือว่า มันเหมือนเหมือนรอบบางเรื่องของไทยรักษาชาติรอบที่แล้วไงนึกออกว่า
อืม
อืมอืม
คือบางเรื่องเนี่ยพอออกมาปุ๊บเนี่ย ตอนแรกทุกคนยังไม่มีความเห็นจริงจังพออีกเดี๋ยวรอสักอาทิตย์หน้าก่อน
ยังงงๆอยู่ยังงงๆอยู่ เดี๋ยวเริ่มมีก๊อปปี้ใช่ไหม
ผมคิดว่าเดี๋ยวเขาวางวางหลักได้เนี่ยดูซิว่ากระแสที่จะออกมาวิจารณ์
อืม
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ข่าวต่อไปมีคนวิจารณ์แต่ว่าเอานี้ให้จบก่อน
จะเป็นระบบไหม อ่า
ข่าวต่อไปมีคุณบุญยอดมาวิจารณ์แต่ว่า
ยังนี่ยังไม่ใช่คนหลักดิ
เอ่อคุณคุณประยุทธ์บอกว่าเนี่ยนะเนี่ยที่ผ่านมาอยู่ในสนามรบมาก่อนก็เลยตัดสินใจแบบนู้นแบบนี้แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยนะครับว่าทำไมการบริหารงานแบบประยุทธ์เนี่ยไม่ให้เงินทุกคนเพราะว่าเราก็คิดแล้วถ้าเกิดให้เงินทุกคนมันก็ใช้เงินเยอะนะแล้วถ้าเกิดไปแจกเงินก็ทำให้เสียตั้งแต่เด็กโตขึ้นก็คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดี
ไม่คุณพูดอย่างนี้ไม่ได้ไงคุณจะต้องดูว่าไอ้ผลของการกระทำของคุณมันกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
มันไปทำให้ศักยภาพที่แท้จริงของเรามันลดไปหรือเปล่า
อืม
นักเศรษฐศาสตร์ทุกคนบอกหมดฮะประเทศไทยไม่ทำอะไรก็อยู่ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
แต่ถามว่าทำไมคุณบริหารจัดการเนี่ยมันโตต่ำกว่าตลอดปีแล้วนี่ สองจุดสาม เองนะพี่
อืม
คือมันเศร้าไง
เพราะคุณทำให้การ
อืม
เออ
เติบโตต่ำกว่าสิ่งที่มันควรจะเป็น
เพราะว่าแทนที่คุณจะไปกระตุ้นให้มันเกิดเอาละปัจจัยภายนอกมันมีผลจริง แต่หมายความว่าพี่เงินจากกระเป๋าพี่หายไปหนึ่งร้อยบาทแต่ผมให้พี่สิบบาท
อืม
แล้วก็คาดหวังว่าพี่จะต้องดำรงชีวิตอยู่ไปได้อะ
หมุนครับหมุน
มันมันหมุนมันไม่ได้ไงมันหายไปเก้าสิบบาทไงเพราะ
หมุนยังไง
ชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับคุณ
ฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่คุณควรจะต้องทำก็คือว่า
อืม
มันต้องคิดไงพี่ว่าทำยังไงไอ้ที่มันสูญเสียไปเนี่ยมันช่วยกันกระตุ้นให้มันสามารถเดินหน้าต่อให้มันเข้าไปสู่ในเลเวลที่มันควรจะเป็นได้
อืมเนี่ยแล้ว
ถูกไหมฮะพลเอกประยุทธ์บอกเนี่ยฉันแจกงี้ดูแลทุกคนก็เศรษฐกิจไม่โตไงฮะถามว่าประชาชนมีดีกินดีอยู่ดีแบบที่คุณชอบอ้างอ่ะจริงหรือเปล่า
ไม่แล้วบอกว่าถ้าเกิดแจกเงินให้กับเด็กไปนะเดี๋ยวเด็กจะคิดไม่ออกเดี๋ยวให้เงินไปเนี่ยใช้จ่ายในสิ่งที่อยากได้หรืออยากจะใช้
แล้วมันผิดตรงไหนอะครับบางทีมันก็เป็นประโยชน์ก็เยอะแยะถมเถไปแล้ว
เออ
ประเด็น
ถามว่า
ถ้าแจกไปในวันนี้เดี๋ยววันข้างหน้าอยากได้ได้มากกว่านี้ลืมคิดว่าตัวเองจะพัฒนาอย่างไง
อ้าวแล้วทำไมตอนคุณรัฐประหารมาเนี่ยคุณไม่เลิกแจกไปเลยล่ะ
อืม
คุณทำทำไมล่ะประชานิยมอ่ะ
เออ
เออทำแบบครึ่งๆกลางๆเนี่ยทำไปทำไม
อืม
ถ้าคุณบอกว่าหลักการคุณชัดเจนว่าให้ไปแล้วเดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเยอะกว่านี้อีก
อืม
งั้นแจกหาพระแสงวิมานอะไรล่ะ
อืม
ก็ไม่ต้องแจกเลยดิ
อืม
ถูกไหมพี่มันตลกดีนะ
เออ
ไอ้คนไทยเนี่ยแปลกดีให้แต่กูให้นิดเดียว
เออ
โทษเงินก็เงินเขาเงินมึงเหรอประยุทธ์ขอโทษ
แล้วประยุทธ์ก็เป็นคุณคุณคุณไปกู้มาด้วยนะ
ขอหยาบหน่อย เออ
คุณสร้างภาระให้กับประชาชนทั้งประเทศแล้วคุณก็จ่ายแบบว่าต้องให้ประชาชนไปลงทะเบียนน่ะตลก
นะฮะแต่ผมแต่ผมก็ไม่ได้เห็นด้วยนะว่าแจกสุบลิ่มพิมพ์ประตูแจกเท่าไหร่ก็ได้แต่มันต้องฟังคำอธิบาย
อืม อืม
แต่ที่แน่นอนเราเห็นชัดๆคือ แปดเก้า ปีวิธีการแจกแบบพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ได้เป็นผลดีและไม่ได้เป็นผลบวก
อืม
ต่อเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของคนไทยอย่างมีนัยสำคัญ
อืม
ใดๆทั้งสิ้น
อืม
อืมเท่านั้นเอง
ครับ
แต่ผมกำลังงงว่ามันมีข่าวส่วนที่เป็นของคุณธนากรต่อก็ไม่ได้มีใครช่วยคุณประยุทธ์ในการขยายผลเรื่องนี้เลยนะ
ผมก็บอกแล้วกันไม่มีใครรู้เรื่องยังงงๆกันอยู่
ผมคิดว่าทุกคนยังงงอยู่เดี๋ยวอาทิตย์
ไม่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 
นะฮะ
หน้าเนี่ย
ไม่มีคนไม่งงคุณบุญยอดสุขถิ่นไทยที่เพิ่ง
เอาให้เดี๋ยวสิ
ว่า
ย้ายจากประชาธิปัตย์ไปอยู่
ยังจะนับเหรอ
นะฮะ
รวมไทยสร้างชาติก็โพสต์ Facebook ถึงเรื่องเอ่อนโยบายของเพื่อไทยเรื่องการแจกเงินในครั้งนี้
ครับ
บอกว่า
ครับ
เงินดิจิตอลเพื่อไทยสารภาพแล้วควักภาษีที่ลุงตู่เก็บเพิ่ม สองแสนหกหมื่น ล้านบาททั้งๆที่เคยหาเสียงโจมตีมาตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะ สองแสนหกหมื่น ล้านบาทเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ภาษีลุงตู่นะครับ
เออ
มันคือภาษีที่ประชาชนจ่าย
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยลุงตู่จะบริหารแบบนี้ก็บอกมา
อืม
ถ้ามีคนที่สองคนที่สามคนที่สี่บอกจะบริหารได้ดีกว่านี้ก็เป็นเรื่องที่ประชาชนตัดสิน
ใช่
ไม่ใช่ว่าลุงตู่หามาแล้วคนอื่นห้ามเหรอ
อืม
บ้าเปล่าวะ ก็วิธีคิดอะไรเนี่ย
เออ อืม
งงๆ
เออ
เป็นภาษีที่ลุงตู่หามาหามาจากไหนฮะ
ลุงศรีลุงตู่
<laughs>
ลุงตู่ไม่ได้ทำอะไรให้ประเทศไทยมีรายได้เพิ่มขึ้นไม่ใช่เหรอฮะ
นะ
เออ เอฟ ดี ไอ หายไปไหนที่เราถามกันอยู่ตลอดเวลาประชาชนบริโภคต่างหากถึงเก็บภาษีเพิ่มขึ้นมาได้นะ
เออ โทษนะแล้วคุณบุญยอดไปดูนะครับ
แล้วก็
พี่เก๋เราเนี่ยเป็นเศรษฐกิจอันดับตอนนี้เราไหลจากยี่สิบห้ามาอันดับยี่สิบเจ็ดแล้ว
อืม
แต่พี่เก๋รู้ไหมว่าศักยภาพในการเก็บภาษีของเราเนี่ยอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่ของโลก
อืม
เราอยู่เกือบท้ายตารางพี่ร้อยร้อยร้อยยี่สิบกว่า
อืม
เราเป็นประเทศที่เก็บภาษีได้น้อยนะครับ
อืม
แล้วที่ผ่านมาปัญหาหลักของการเก็บภาษีได้น้อยนอกเหนือจากประชาชนที่ไม่ได้อยู่ในระบบรายได้ไม่ถึงใช่ไหมอยู่ในระบบแต่รายได้ไม่ถึงกับคนรวยมีวิธีเลี่ยงภาษีอีก
อืม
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 มนุษย์เงินเดือนเท่านั้นนะที่จ่ายและเราสไลด์ลงมาอยู่ที่เก็บได้ประมาณ สิบ หกถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ถือว่าต่ำมาก
อืม
แล้วถามว่าปัญหาในเชิงโครงสร้างแบบนี้พลเอกประยุทธ์แก้ไหมไม่ได้แก้เลยนะเพราะคุณบริหารจัดการเศรษฐกิจเจ๊งกระบงแบบนี้คนเข้าระบบมันมีน้อยลง
ใช่
คนมันตกไปอยู่นอกระบบมากขึ้นคุณก็เลยต้องแจกบัตรคนจนมากขึ้นไง
อ่า
ตรรกะมันคือแค่นี้คุณบุญยอด
แล้วในฐานะที่คุณบุญยอดอยู่ใน พรรคประชาธิปัตย์มาก่อนแล้วตอนนี้มาอยู่รวมไทยสร้างชาติถามว่าในช่วงสี่ปีที่ผ่านมาที่คุณร่วมรัฐบาลมาเนี่ยคุณทำให้ประชาชนมีกำลังซื้อเพิ่มมากขึ้นได้อย่างไรถามง่ายๆนะครับในช่วงโควิดล่ะคุณทำยังไงให้ประชาชนรู้สึกว่าเขามีความมั่นใจในการดำรงชีวิตต่อไปไม่มี
เออ แต่ผมแต่ผมชอบวิธีคิดบ้าบอมากเนี่ยนะว่าแบบเนี้ยเงินที่จะใช้เป็นอานิสงส์จากการเก็บภาษีของลุงตู่
เออผมว่าตรรกะอยู่ตรงนั้น
แล้วก็จะเอามาควักกระเป๋าเอาไปแจกต่อดังนั้นเคยหาเสียงทุกเวทีโจมตีว่าประเทศไทยเศรษฐกิจตกต่ำถดถอยเป็นหนี้มหาศาลเพื่อไทยและพรรคนะครับผู้ช่วยหาเสียงปากดีต้องเลิกพูดประโยคเหล่านี้เพราะภาษีนะครับที่เก็บเพิ่มแสดงว่าเศรษฐกิจย่อมดีขึ้นและรัฐบาลลุงตู่นั้นหาเงินได้มากขึ้นจึงมีงบประมาณ งั้นเอางี้เลยไหมล่ะ
อืม อ่า
คราวหลังก็เวลาหนึ่งนะอย่ารับอย่ารัฐประหาร
อืม
ให้เขาอยู่ให้ครบ
อืม
แล้วบอกเลยว่าปีสุดท้ายเนี่ยห้ามตั้งงบประมาณสำหรับรัฐบาลถัดไปเอาไหมล่ะ
อืม
แล้วไม่ต้องเอาเงินเก่ามาใช้เงี้ยมันเป็นไปได้ไหมล่ะ
คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยแกนนำของพรรคเพื่อไทยเช่นคุณพวงเพชรชุนละเอียดนะครับคุณบรุกดนุพรปุณกันดรนฤณีทวีสินนะครับแล้วก็อาจารย์หญิงคุณประภัสจงสงวนคุณอูเมสอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับลงพื้นที่ในหลายพื้นที่ในกรุงเทพนะครับเพื่อที่จะ
อ่า นะ
หาเสียงคุณสมชายบอกว่าการลงพื้นที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ
อืม
แล้วที่บอกว่าเพื่อไทยเนี่ยอยากได้เสียงประชาชนเป็นจำนวนมากไม่ใช่หวังในอำนาจแต่ว่าต้องการการขับเคลื่อนให้ประเทศเดินไปข้างหน้าจึงต้องอาศัยเสียงของประชาชน
นะฮะแล้ววันนี้เนี่ยครับการไปหาเสียงก็ไปหาเสียงที่วัดซิกใช่ไหมฮะ
อ่า
อ่าคุรุดาราศรีคุรุนะฮะสิงห์สภานะที่ถนนพาหุรัตน์
อืม อืม
ก็เห็นว่าเป็นศาสนาที่ให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือประชาชนนะฮะ ทั้งเป็นที่พึ่งทางใจรวมไปถึงอาหารสำหรับผู้ที่มีปัญหาในการดำเนินชีวิตซึ่งพรรคเพื่อไทยเองก็ให้ความสำคัญกับทุกศาสนาและพร้อมผลิตนโยบายเพื่อสนับสนุนแนวทางของทุกศาสนา
อืม
ขณะที่คุณพวงเพชรชุลละเอียดนะฮะกล่าวถึงการลงพื้นที่หาเสียงและหลังได้เบอร์ประจำตัวผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อที่เป็นคนละเบอร์กันเนี่ยนะฮะมองว่าต้องเน้นย้ำให้ชัดเจนผู้สมัครทุกคนต้องทำงานหนักเพื่อนำเสนอนโยบายเศรษฐกิจที่โดดเด่นเช่นกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับว่ามีที่มาที่ไปของงบประมาณอย่างไร
อืมนะครับซึ่งคุณบรูค ดนุพรก็พูดถึงว่าการ จะใช้นโยบายแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็จะมีความมั่นใจในการชี้แจงต่อกกต.ซึ่งทีมเศรษฐกิจของพรรคจะชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรว่าที่มาของงบประมาณ ห้าแสนล้านบาทมาจากไหนบ้างแล้วก็จะนำเป็นเอกสารเผยแพร่ทำความเข้าใจกับประชาชนต่อไปพร้อมคำอธิบายเชิงวิชาการเลยว่าเงินที่ลงไปนั้นเนี่ยจะกลับมาเป็นเศรษฐกิจที่หมุนเวียนได้อีกเท่าไหร่
นะฮะซึ่งนโยบายนี้นะครับถือเป็นเรื่องใหม่ของประเทศแต่ในต่างชาติถือเป็นเรื่องที่อยู่ในกระแสแล้วเช่นจีนและยุโรปนะครับ
เออ
<coughs> พรรคเพื่อไทยจะคิดไปไกลนะครับคิดไปเก้าสองเก้าเร็วกว่าคนอื่นนะครับนำเทคโนโลยีกลับมาใช้ซึ่งสักวันนะฮะก็ต้องมีการนำมาใช้อยู่ดี
อืม
เมื่อก่อนนะครับเป็นการโอนเงินทางโทรศัพท์เป็นเรื่องใหม่มากสำหรับคนไทยแต่เชื่อว่าทุกวันนี้ก็ต้องใช้แล้วนะฮะซึ่งสิ่งนี้จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้ไทยนะครับได้เร็วขึ้น